โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยรับสู่รายการ The Lumi Channel ผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Second Piece กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวทางด้านของเผ่านะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทำไมผมถึงต้องมาเล่น ไอ ดี นี้นะครับผม ไอ ดี หลักนะครับผมผมมีเผ่า rare ถึงสองเผ่าด้วยกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่สามารถทุยเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่สามารถมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้นะผมซึ่งแน่นอนว่าผมไม่มีช่องเพิ่มนะครับผมคือผมต้องเติมหาช่องเพิ่มซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้อยากเติมแล้วนะครับผมบวกกับผมก็ไม่ได้มีของไป trade แล้วนะครับผมที่แบบเอามา trade คุ้มๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผมผมจะมาสุ่มหาเผ่าในดีลองกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลนะครับผมต่อจากนี้เป็นข้อมูลเผ่าล้วนๆนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราจะสุ่มไปด้วยนะครับผมผมลงทุนไปประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดอ่าเพียวรีโลนะครับผมเอาตอนนี้มีหนึ่งร้อยสิบสามนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ผมลงทุนนะเพื่อที่แบบท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าสุ่มแล้วจะได้เผ่าอะไรกันบ้างบางเผ่าถ้าเกิดแบบยังไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะผมอย่างเผ่า Demonic หรือเผ่าอารันคานะครับผมอ่าซึ่งเผ่าที่เหลือผมมีหมดแล้วนะครับผมแต่ Angel ไม่มีนะบอกไว้ก่อนนะครับผมแต่ผมมีข้อมูลมาเสิร์ฟให้แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วรอดูได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากเผ่าแรกกันเลยนะครับผมอ่าอันนี้เราอยู่กับเผ่ามนุษย์นะครับผมซึ่งเผ่ามนุษย์นะครับผมความสามารถก็คือบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผมมีแค่นั้นเลยนะครับผมเผ่ามนุษย์ไม่มีอะไรมากนะผมรูปลักษณ์ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมก็เดิมๆ default ของมันเลยนะครับผมแค่คุณเข้าเกมมาคุณก็ได้เผ่า Human เป็นเผ่าแรกแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณสุ่ม Pure Rage Reroll หรือ Reroll ธรรมดานะครับผมก็มีโอกาสออกเผ่ามนุษย์นะครับผม หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับผมเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่านะครับผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะว่ามัน damage เพิ่มจริงนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้อ่าดูไปพร้อมๆกันว่า damage มาเพิ่มจริงไหมอะไรยังไงนะครับผมโดยที่แบบเนี่ยของผมถอดหมดเลยนะไม่มีนะเพราะ ไอ ดี นี้ไม่มีของนะครับผม <laughs> เออเราไปดูนะครับผมโดยที่ผมจะรีวิวนะผมผมจะใช้โนโคตันเหมือนกันเลยนะโอเคเปิดฮาคิด้วยนะครับผม อ่าแสนสองแสนสอง เออประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมประมาณแสนสองนะครับแสนสองถึงแสนสี่นะแสนสี่อาจจะติดคินะครับผมเออโอเคไปเราไปดูเผ่าอื่นเลยดีกว่านี่ผมบอกเลยรายการเรามัน real ๆนะครับผมเราจะสุ่มสดๆนะให้ดูกันนะนี่ครับหน้าตาของ Pure Rage Reroll เออผมต้องบอกก่อนความต่างของเอ่อ Reroll ธรรมดานะครับผมไหนไหนว่า Reroll ธรรมดา Reroll ธรรมดาอืมไหนวะนี่ Reroll ธรรมดานะครับผมกับ Pure Rage Reroll นะครับผมความต่างก็คือ Pure Rage Reroll นะครับผมสามารถ trade ได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า Reroll ธรรมดาไม่สามารถ trade ได้นะครับผมคือถ้าเกิดคุณอยากได้แบบเอาแบบเน้น trade เลยอะ Pure Rage Reroll นะครับผมแต่ความสามารถก็ถามว่าต่างกันไหมไม่ต่างกันมากครับผมแค่อันนึง trade ได้กับอันนึง trade ไม่ได้เท่านั้นเองครับผมอ่าเดี๋ยวเราใช้นี้ก่อนอ่าอันนี้มันใกล้หมดแล้วนะครับผมโอเคมาดูซิขอแบบเผ่าเจ๋งๆเผ่าที่ไม่ซ้ำอะ Human อีกแล้วนะครับผมเอออย่างที่บอก Human มันเท่าไหร่อ่ะสี่สิบเออเออหกสิบเก้านะผมโอกาสมันจะสูงหน่อยนะครับผม อุ้ยเอวเลยเหรอเฮ้ยไม่กล้ารีเลย <laughs> เฮ้ยอยู่ๆก็ได้เอวเฮ้ยเออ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 เอวเก็บไว้นะผมเอวเก็บไว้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 เลยนะเอวต้องเก็บไว้นะโอ้โหโอ้เดี๋ยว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 เรารีวิวไว้ท้ายๆนะผมเออเอวมาเป็นเผ่า rare นะครับผม <laughs> เอ้ยเอวมาไวจังอ่ะเอ้ยเล rare จริงปะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนกัน <laughs> เอ่อจะบอกว่าไอ้จุดเมื่อกี้เป็นจุดที่เก็บเอ่อนี่ครับผมจุดเก็บเผ่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีเผ่าที่แบบเอ้ยแบบ rare ๆแล้วแบบอยากเก็บนะผมก็ไปใส่ตรงนั้นนะครับผมอ่าโอเคมาเรามาสุ่มต่อนะครับผมเผ่าอะไรเอ่ยอ่าต่อมาครับผม Fisherman นะครับผม Fisherman นะครับผมจะเป็นเผ่าที่บวกเลือดนะครับผมบวกเลือดเอ่อ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เอ่อว่ายน้ำเร็วนะครับผมว่ายน้ำเร็วนี่ว่ายน้ำเร็ว ไหนไม่เห็นเร็วเลยมันก็เร็วได้แค่นี้แหละท่านผู้ชมคนปกติเขาไม่ว่ายน้ำกันแล้วนะ <laughs> ส่วนรูปลักษณ์นะครับผมก็จะมีขี้ปลานะครับผมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมีไอ้ไอ้จงอยเนี่ยเออขี้คือเกมนี้เขาใช้ผลแสงหรืออะไรบินบินกันแล้วนะครับผมไม่น่ามีใครมาว่ายน้ำนะผมว่าเออนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็เผ่านี้ผมมองว่าก็ไม่ได้เก่งนะผมว่า human เก่งกว่านี้เออ human บวก damage นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณเอาเลือดก็ได้อยู่นะเลือดได้เยอะนะครับผมโอเคมาเรามาสุ่มต่อกันเลยนะผม Demon อ่า Demon นะครับผม อ่า เผ่า Demon นะครับผม เป็นเผ่าที่สุ่มได้จากเลชลีโลหรือเพียวเลชลีโลนะผม ซึ่งแน่นอนว่าโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยที่เผ่านี้นะครับผมก็คือมีลักษณะมีเขาอยู่บนหัวนะผม ซึ่งแน่นอนว่าจะมี demon สองประเภทนะครับผม ก็คือ demon เขาสั้นกับ demon เขายาวนะครับผม ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้นั่นเองนะผม โดยที่ใช้ อ่าลีโลวาเลนนะครับผม เอ่อลีโลวาเลนมันอยู่ไหนวะผม ไอ ดี นี้ผมไม่มีนะผม เดี๋ยวไว้ ไอ ดี หลักผมจะเปิดให้ดูนะผม ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้สองรูปแบบนะผม อันนี้คือเป็นรูปลักษณ์ที่เป็นเขาสั้นนะผมชอบรูปรูปลักษณ์อันนี้นะ อันนี้มันเป็นเขาสั้นที่แบบเขาเรียกอะไรมันสวยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็คือแบบมันจะมีเขายาวด้วยแต่ผมว่ามันไม่เท่นะ เออเขายาวไม่เท่เลยนะผม ก็สำหรับใครที่อยากได้ damage นะผมแนะนำเผ่านี้เลยนะผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม บวก damage เยอะมากนะ เดี๋ยวดูนะ damage มันมันบวกจริงๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูนะ อ่า เห็นไหม
จริงๆ แล้วเราต้องเอาตั้งต้นของแบบไม่มีบับ มันจะเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนนี่เห็นไหมมันบวก damage นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ คือแสนสำหรับแสนหนึ่งมันก็น้อยแหละนะครับผมมันไม่ค่อยเห็นภาพแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเล่นอาวุธแบบแรงๆอ่ะเออมันจะแรงแบบแรงมากๆนะผมมันไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่โอเคมาเราไปสุ่มเผ่าต่อไปนะผมอ้าวเดี๋ยวต้องใช้เพียวแล้วล่ะนะครับผมเออเลชิโร่เราหมดละอะไร human เหมือนเดิมอ่า human ไม่เอาเราจะเอาเผ่าอื่น human ไม่เอานะครับผม demon ไม่เอา ตอนนี้เหลือมิงนี่ไงมิงมาแล้วนะครับผมอ่าโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับเผ่ามิงนะครับผมซึ่งเผ่ามิงนะครับผมมีรูปลักษณ์ในการเปลี่ยนทั้งหมดสามรูปแบบเอ้ยหรือสี่วะเอาสามแล้วกันนะครับผมพอดีว่ามันมีอีกอันนึงเปลี่ยนสีด้วยนะครับผมคือเปลี่ยนสีจริงๆมันเปลี่ยนฮาคิก็น่าจะเปลี่ยนสีแล้วนะนะครับผมก็สำหรับเผ่านี้นะครับผมก็คือเผ่ามิงนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโอกาสออกนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเหมือนกันกับ Demon กับ Fisherman เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเป็นเผ่าที่ความสามารถนะผมจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเออก็วิ่งเร็วขึ้นจริงๆนะเออเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ cooldown ในการ dash นะผมจะ dash เร็วขึ้นนะครับผมคือ cooldown ในการ dash นะผมจะจะลด cooldown ไปสองวินะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันมันจะ dash เร็วมากๆเลยไหมดูดิเพราะฉะนั้นแล้วก็ถามว่าเป็นเผ่าที่บวก damage ไหมก็ไม่นะผมบวกเลือดไหมก็ไม่นะเป็นบวก speed อย่างเดียวนะผมก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่เลยนะเผ่าเนี้ยนะครับผมเพราะว่าหลังๆเขาก็ไม่ได้มามาดงมา dash อะไรกันแล้วนะเออนะครับผม <laughs> เขาบินบินกันแล้วนะเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาละทีเนี้ยเหลือ Demonic กับ Arrancar นะผมที่ผมต้องหาให้ได้นะผมซึ่งแน่นอนว่าเป็นเผ่าที่ผมไม่มีนะเออเพราะว่าในในการสุ่ม Privilege Reroll นะครับผมมันจะมีเผ่าที่หายากอยู่ประมาณ สามสี่ เผ่านะเผ่าแรกนะครับผม Demonic เผ่าสองนะครับผมเป็น Arrancar เผ่าสาม Slime เผ่าสี่เอลนะผมซึ่งแน่นอนผมมีเอลกับ Slime อยู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาหา Demonic กับ Arrancar นะครับผมปาไปดูกันเลย เฮ้ย Arrancar โอเคได้ Arrancar ครับอ่าโอเคโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับเผ่า Arrancar นะผมซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นของเผ่า Arrancar นะครับผมก็คือการอ่า dash นะครับผมนี่คือจุดเด่นเลยนะครับผมอ่าอย่างแรกนะครับผมต่อมานะผมความสามารถของเผ่านี้นะผมก็คือเพิ่ม damage หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมหรือก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาดู damage กันนะว่าบวกขนาดไหนนะครับผมอ่าโอเคมากด skill C เหมือนเดิมครับ นี่ครับผมมันจะบวก damage แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม damage มันก็แบบเท่าๆเผ่า human เลยนะครับผมแต่ว่าจุดเด่นคือมี flash step นะครับผมตอน blink นะผมซึ่งเป็นอะไรที่เท่มากๆนะผมและอีกอย่างหนึ่งนะผมยังมี skill active ด้วยนะผม skill active คือลด damage นะครับผมลด damage สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูกันนะว่าลด damage ยังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะนับเป็นข้อแล้วกันนะครับผมข้อเลือดนะผมที่หายไปนะครับผมอ่าโอเคมาเดี๋ยวต้าตีมาชึบ โบ๊ะเขาให้โอ้ โอ้โอเคมาต่อมาครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอ่อ test กับ skill active ของเผ่า Arrancar นะผมอ่าเดี๋ยวดูนะอันนี้คือข้อดีเลยนะผมของเผ่านี้ผมมันคือ dash flash step นะครับผม รอกระโดดนะครับผมเราจะกด ชึบ อุ้ย อุ้ยลดไปเยอะนะผม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่แค่นี้เองนะเออปกติหายเป็นข้อเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วลด damage สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้จริงนะครับผมอ่าเป็นเผ่าที่ก็ดีนะเออผมว่าใช้ได้เลยนะครับผม Arrancar ก็ใครที่อยากได้เผ่าที่แบบลด damage นะครับผมเอามาใช้แทนเอ่อเผ่าอย่างพวกอ่าอะไรนะกาเชียสนะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าคือกาเชียสมันคือลดลด damage เรื่อยๆไงแต่นี่คือแบบเป็น skill active นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าระยะเวลาในการลด damage นะผมจะอยู่ที่ประมาณห้าวินะผมแล้วก็ cooldown ประมาณสิบวินะผมก็ cooldown ไวอยู่นะสิบวินะก็ไม่แย่นะครับผมก็เอ่อห้าวิแล้วก็รออีกห้าวิแล้วก็แบบใช้ต่อได้เลยนะครับผมก็ไม่แย่นะโอเคต่อมามาเดี๋ยวเราจะไป หาเผ่าอันนี้กัน Demonic กันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไม่รู้จะได้ไหมนะครับผมถ้าได้เป็นเผ่าอื่นก็ จี จี นะครับผมผมไม่หาต่อแล้วนะเออนะครับผมมีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามีนะครับผม นะครับผมอันนี้เพื่อการรีวิวนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเอ่ออย่าทำตามนะครับผมอย่าหาทิ้งนะครับเผ่าเลเลอุ้ยหมดแล้วอ่าหมดแล้วนะครับผมเผ่า Demonic อดเห็นนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราจะ อ่าอธิบายสรรพคุณเผ่า Demonic ให้ดูกันนะว่าทำอะไรกันได้บ้างนะครับผมโอเคครับเผ่า Demonic นะครับผมจะเป็นเผ่าที่ปีกใหญ่ๆนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโอกาสออกนะครับผม ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอารันคาก็เหมือนกันนะเออซึ่งแน่นอนว่าเผ่านี้ผมจุดเด่นก็คือมีปีกใหญ่ๆนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าปีกสีจะตามฮาคิด้วยนะครับผมอ่าและก็ความสามารถของเผ่านี้เนี่ยผมก็คือเล่นพวก damage เผาแรงขึ้นนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผม damage เผาได้มาจากไหนอ่าได้มาจากพวกดาบที่อัพเป็น enchant ไฟนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของนัตสึนะครับผมที่เป็น damage ไฟนะครับผมหรือ damage ไฟอื่นๆที่ที่เป็นไฟติดหัวมอนอ่ะอันนั้นก็คือนับหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ damage burn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมเผ่านี้ยังมี skill กดด้วยนะผมซึ่งแน่นอนว่า skill กดจะต้องกดปุ่ม N นะครับผมซึ่งแน่นอนว่ากดแล้วจะทำให้ศัตรูในรอบๆ stun นั่นเองนะผมเป็นการตะโกนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเผ่าต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับต่อมาครับเป็นเผ่าเอลนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเผ่าเอลนะครับผมจุดเด่นเลยนะผมมีหูนะครับผมที่ข้างๆหูนะครับผมซึ่งแน่นอนเหมือนตัวละครผมจะมีสองหูแล้ววะอ๋อไม่นะไม่มี <laughs> โมเดลผมไม่มีหูนะครับผม <laughs> นี่ครับหูเอลนะครับผมก็อย่างเผ่าเอลนะผมมีโอกาสออกจาก Pure Rage Reroll หรือ Reroll นะครับผม ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมซึ่งแน่นอนว่าน้อยกว่าเผ่า Demonic หรืออลันคาหรือสลามอีกนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเป็นเผ่าที่ rare มากๆนะครับผมจะบอกว่าเป็นเผ่าที่มาใหม่ด้วยนะอ่านะครับผมแล้วก็ความสามารถจุดเด่นเลยนะครับผมความสามารถก็คือลด cooldown skill นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและเล่นอ่า damage พวก damage ลมแรงขึ้นนะครับผมอย่างเช่นพวกอ่าธาตุลมใช่ไหมแต่ธาตุลมมันคือบวก damage เท่าไหร่เองไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าจริงๆ damage ลมเนี่ยเขาน่าจะทำมา patch Black Clover แหละนะครับผมต้องรออัปเดตนะอ่าแบบผมว่ายูโนะอ่ะอาวุธยูโนะนั่นแหละนะครับน่าน่าจะเป็นอาวุธที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเอามาเสริมเผ่าเอลให้เก่งขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเผ่าเอลเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าโดนอยู่เหมือนกันนะ อ่านี่ก็คือเผ่าสลามนะครับผมนี่ไหมมันสลามทั้งตัวเลย <laughs> โอเคครับเรามาดูที่เผ่าสลามกันนะครับผมเผ่าสลามนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้มีเผ่าสลามสองชนิดนะผมมีแบบ Ascension ด้วยซึ่ง Ascension ผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะครับผมก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับเผ่าสลาม Ascension นะโอเคเรามาดูเผ่าสลามแบบธรรมดานะผมซึ่งเผ่าสลามธรรมดานะผมอย่างแรกเลยนะผมเผ่าสลามนะผมก็คืออ่าโอกาสได้นะครับผม ศูนย์จุด สามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าน้อยเท่าอลันคาแล้วก็เท่าเอ่อ Demonic นะครับผมซึ่งสามเผ่านี้จะ rate เท่ากันนะผม ศูนย์จุดสามสาม เท่ากันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นเผ่า rare เหมือนกันนะนับว่าเป็น rare แล้วกันนะครับผมโดยที่เผ่านี้นะผมความสามารถนะผมก็คือ dodge นะครับผมการโจมตีนะผมสามครั้งก็คืออมตะอะไรนะครับผมไม่โดนโจมตีแน่นอนนะผมสามฮิตถ้าเป็น patch ก่อนอ่ะมันประมาณแปดฮิตนะผมตอนนี้โดน nerf มาแล้วเหลือแค่สามนะผมเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหไม่น่า nerf เลยนะเออมันเหลือแค่สามครั้งเองนะครับผมเออเท่ากับว่าโอ้โหโดน skill damage hit เยอะๆนี่คือแบบ จี จี เลยนะเออแบบ จี จี จริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันโดน damage แล้วมันแบบมันมันจะเป็นยังไงเวลาโดน damage นะดูนะ ตีดิ เห็นไหมมันจะเป็นเหมือน slime แตกนะครับผม อีกทีโบ๊ะโบ๊ะเห็นไหมมันจะเป็น slime แตกนะครับผม นี่เห็นไหมอ่านี่คือครบสามครั้งแล้วนะครับผมอ่าก็ไม่ไม่มีอมตะแล้วนะเออครบสามครั้งนะครับผมโอเคฮะเราต่อมาเราจะมารีวิวเผ่าแจ็คโอนะครับผมเผ่าแจ็คนะซึ่งจะบอกว่าปกติเผ่าแจ็คโอนะครับผมจะมีฟักทองอยู่บนหัวด้วยนะครับผมเหตุผลที่ผมไม่มีฟักทองนะครับผมผมใช้ทางด้านของ item ที่ชื่อว่าเลชดีโลวาเลนนะครับผมนี่อันนี้เลยนะครับผมนี่เป็นการเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับผมเออเป็นแบบที่สองนะผมซึ่งแน่นอนเดี๋ยวผมจะกดใช้ดูนะอ้าวอันนี้ได้แบบที่สองนะมันจะเป็นสุ่มนะครับผมว่าเราจะได้แบบไหนอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะนี่แบบที่หนึ่งจะมีหัวฟักทองแบบนี้เลยนะ เราต้องหาแบบแบบที่สองนะผมเพื่อเราจะได้ไม่มีนี่ไม่มีหัวฟักทองนะผมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่อ่าอยากเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับผมก็แนะนำ item นี้เลยนะเลชลีโลวาเลนนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าหาจากไหนนะอ่าผมเล่นมาตั้งนานผมมีแค่ยี่สิบชิ้นเองนะนะครับผม <laughs> ไม่รู้หาจากไหนนะต่อมานะผมเราจะมารีวิวนะครับผมทางด้านของเผ่าแจ็คนะครับผมซึ่งแน่นอนเผ่าแจ็คนี่หาไม่ได้แล้วนะครับผมคือเผ่าแจ็คเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าหาได้จากอ่าอีเวนต์ฮาโลวีนซึ่งแน่นอนว่าอีเวนต์ฮาโลวีนไม่มีแล้วนะครับผมต้องหา trade อย่างเดียวกับซื้อนะครับผมตอนนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าราคาน่าจะดีดแล้วแหละนะครับผมโดยที่ความสามารถของแจ็คนะครับผมคือเผ่านี้คือข้อเสียมีนะครับผมก็คือบวก damage ก็จริงแต่ว่าคุณจะเสียเลือดนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเห็นไหมเลือดผมเนี่ยถ้าผมถอดปีกออกนะปีกนะมันบวกเลือดเยอะนะครับผมถ้าผมถอดปีกเลือดผมจะเหลืออยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะผมซึ่งมันน้อยมากๆแป๊บๆก็ตายแล้วนะผมแต่ว่าข้อดีคือมันบวก damage เยอะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราจะ test ด้วยโนโคตันเหมือนกันนะผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะถอดเซตนะถอดเซตถอดเซตโนโคตันนี้เป็นเอ่อไอซ์นะผมซึ่งไอซ์ไม่ได้บวก damage นะผมผมไม่เล่นสายน้ำแข็งนะผมมันไม่ได้แรงนะมันเอาไว้หยุดเฉยๆโอเคมามาดูกันนะผมจะแรงเท่าไหร่นะครับผม ชึบ โอ้แรงแรงเยอะซึ่งแน่นอนนะผม damage บวกมาประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม เอ้าทำไมมีโทจิเกิดล่ะเฮ้ยโอ้โหแม่งขัดขวางการรีวิว โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดู skill active ของแจ็คโอด้วยนะครับว่าความสามารถคืออะไรบ้างนะผมโดยที่ความสามารถของ skill กดของแจ็คโอนะครับผมคือการทำ damage ศัตรูรอบตัวนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าจะ buff damage หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมซึ่งแน่นอนว่าเยอะมากๆนะผมเท่าหนึ่งเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมา test damage ให้ดูกันนะครับว่า damage โนโคตันจะเพิ่มขนาดไหนนะครับผมอ่าเราจะหลบหลีกนะเพื่อแบบกัน damage เข้าไปดูดูโอ้มันบวกเยอะมากๆนะผมอันนี้ไม่มีคีนะอันนี้ไม่ไม่ติดคีนะครับผม อ่าแล้วทำไม damage ไม่ขึ้นล่ะเฮ้ย โอ้ buff หมดแล้วนะ buff มันอยู่แค่สิบวินะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่า buff เยอะมากๆนะผมจากแบบหนึ่ง สองขึ้นไปมือหนึ่ง เจ็ดเลยนะโอ้หนึ่ง สองเป็นหนึ่ง เจ็ดอะเยอะนะครับผมเยอะมากๆนะผมซึ่งเผ่าแจ็คนี่ก็เป็นเผ่าที่ meta อยู่นะครับผมณปัจจุบันนะครับผมซึ่งแรงมากๆนะผมก็ใครที่อยากหาเอาไว้ตีบอสก็แนะนำเลยนะครับผมโอเคครับมาถึงเผ่า ล่าสุดแล้วนะครับผมเผ่าที่เอ่อใครๆหลายๆคนต้องการนะครับผมใน patch นี้นะครับผมก็คือเผ่า Glacius นั่นเองนะผม Glacius Core นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเมื่อคืนนะครับผมผมกดกาชาอ่า Frost Capsule นะครับผมผมกดไปประมาณ ยี่สิบแปด ใบ ยี่สิบแปด อันนะครับผมซึ่งผมได้อันที่ สิบหกนะผมได้มาเลยนะครับผมผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยได้ได้ไงวะฝันไปปะวะนะครับผมเออแล้วผมก็ขิงรุ่นน้องเลยฮะ <laughs> ได้มาโหคือแบบดีใจมากๆแล้วก็เอามารีวิวให้ดูกันสดๆเลยนะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนว่าเผ่า Glacius Core นะผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะผมจะมีเอ่อเหมือนตาเป็นเอ่อน้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยนะผมอ่าซึ่งแน่นอนว่าเผ่าเนี้ยเท่าที่เท่าที่ผมคิดนะครับว่ามันน่าจะเหมาะคนเล่นบิวน้ำแข็งจริงแหละนะครับผมบิวน้ำแข็งก็คือใส่ดาบเอสเดนะผมเล่นเอ่อเล่นมิลาหรือเล่นน้ำแข็งก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปเล่นทางด้านของมงกุฎน้ำแข็งนะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนว่าบิวน้ำแข็งเนี่ยน่าจะเหมาะแหละซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นนะผมความสามารถของ Glacius Core นะผมคือการลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเผ่านี้นะครับผมยังบวกเลือดด้วยนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยมันเลือดหรือหรือมันลดเลือดวะผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่ามันบวกเลือดหรือลดเลือดนะผมแต่เลือดผมเยอะนะครับผมเออนะครับผมแล้วก็ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมและยังมีความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อตัวละครศัตรูแช่แข็งนะครับผมจะทำให้ระยะเวลาการแช่แข็งนานขึ้นนะครับผมความสามารถที่โกงอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งมันโกงมากๆดูฮะความสามารถในการเกิดใหม่ดูฮะเห็นไหมเลือดจะกลับมาเต็มหลอดนะครับผมเออซึ่งแน่นอนผมไม่รู้ว่า cooldown นานเท่าไหร่นะครับผมโหเรียกได้ว่าเลือดเกือบเต็มนะครับผมอันนี้คือแบบความสามารถในการเกิดใหม่นะครับผมโอ้โหนะเอาง่ายๆมาไต่หอเหมือนคุณมีเลือดแสนหนึ่งอ่ะเพราะคุณมีห้าหมื่นกับห้าหมื่นถูกไหมเออเหมือนคุณมีเลือดแสนหนึ่งอ่ะนะครับผม <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่รู้ว่ามัน cooldown เท่าไหร่ด้วยนะผมซึ่งถ้า cooldown ไวด้วยนี่คือแบบแทบจะอมตะแทบจะไม่ตายเลยมั้งเนี่ยแถมมีลด damage เนี่ยคือแบบโอ้เป็นเผ่าที่แบบดีมากๆนะผมซึ่งแน่นอนว่าหาได้จาก Frost Capsule นะผมก็ยังไงก็ใครที่หาอยู่ก็สู้ๆนะครับผมผมได้แล้วนะก็ <laughs> ประมาณนี้นะผมส่วนเผ่าอื่นๆอย่างเผ่านางฟ้าผมไม่มี footage เอ่อมาให้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วจะอาจจะมาเป็นข้อมูลนะครับผมสำหรับเผ่านางฟ้านะครับผมเผ่านางฟ้านี่วิธีหานะผมก็คือหาตาม map นะครับผมจะมีโอกาสเกิดนะผมตามนี้เลยนะเนี่ยแบบในนี้เลยมีโอกาสเกิดในนี้นะผมเนี่ยเดี๋ยว candy cane เอ่อฮาคิ collar infinite orb อะไรอย่างเงี้ยหาได้จากพวกนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโอกาสออกยากมากๆนะครับผมโดยที่เผ่านางฟ้านะผมจะมาเป็น Angel Core นั่นเองและจุดเด่นของเผ่า Angel นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอย่างแรกเลยนะครับผมความสวยสวยมากๆนะผมมีปีกข้างๆนะครับผมแล้วก็ ความสามารถนะผมก็คือการที่บวก damage ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไปเลยตรงๆนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเยอะมากๆนะครับผมคืออย่างเผ่าแจ็คอ่ะจะบวก สิบสองจุดห้า ใช่ไหมห่างกัน สองจุดห้า นะครับผมโดยที่เผ่านี้นะผมจะมี skill กดด้วยนะผมซึ่งจะบวก damage ให้กับเพื่อนหรือพันธมิตรนะครับผมแล้วก็ตัวเองนะผม buff damage โดยรวม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเยอะมากๆนะครับผมสมมุติคุณเล่นเผ่าแจ็คโอแล้วคุณแบบมีเพื่อนถือเผ่านางฟ้าโอ้โหคุณแม่ง damage up up อ่ะแล้วคุณกดปุ่ม N ด้วยโอ้โห เวอร์เวอร์เลย damage คุณเวอร์เวอร์เลยนะครับผมก็เป็นเผ่าที่น่าเล่นนะครับผมเผ่านางฟ้านะครับผมแถมยังยังแฟชั่นอีกนะผมโอเคครับสำหรับเผ่าต่อมานะผมเผ่า Warrior ผมไม่สามารถรีวิวได้จริงๆนะผมเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลว่าหาจากไหนนะผมซึ่งผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันหายังไงนะเออถ้าเกิดใครที่พอจะรู้นะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมโดยเฉพาะเผ่าซีโร่ก็นะมันแบบเขานะเขาแจกกับพี่เหมยพี่เหมยแกแจกนะก็ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผมก็ยังไงก็เอ่อไม่สามารถรีวิวได้นะครับผมก็ยังไงก็ขออภัยจริงๆนะผมก็ก็คงจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมเผ่านะผมที่ยังสามารถหาได้อยู่นะครับผมก็จะรีวิวแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมได้เลยที่ช่อง Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย